เอาหัวข้อเมื่อกี้ก็ได้เอาอีก rerun อีกรอบนึง
ว่าไงนะ
ก็เป็นวิธีการเลือกซื้อประกันสุขภาพอย่างเงี้ยนะ
ว่าไงนะค่าห้องเหรอ
ได้ ไม่ใช่ค่าห้องนะเป็นการ
เธออยากให้เขาถามว่าอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องถามก็ได้หรือว่าถามดี
เอาเชิงคุยกันดีกว่า
ก็มีมดเนื้อเลยอ่ะมี
เออ
มาบอกก็
ครับ
มีมดเนื้อมากินเม็ดเลย
อืม
เม็ดอะไรน่ะ
ไม่
ต้นอะไรนะ
มด
เม็ดสนต้นเมล็ดสนน่ะลูกสน
ดู โอ้เดี๋ยวมี
จิ้งหรีด
มัน มาบอกก็แต่ที่นะ
อ๋อ
แต่ที่อยู่ในต้นไม้
อ๋อ
อืม
<laughs>
อิ่มแล้วก็นอน
ไอ้เนี่ย
อ๋อเธอช่วยอธิบายค่านี้ก็ได้
ค่าอะไร
ค่าห้อง
ค่าห้องใช่ไหม
อืม
ค่าห้องเหมือนที่เคยที่
ค่าห้องของที่โรงพยาบาลน่ะ
เดี๋ยวมาทวนอีกครั้งแล้วกันไอตัวค่าห้องเนี่ยในโรงพยาบาลแยกออกเป็นหลายหมวดนะ
ในสัญญาเนี่ยมันจะเขียนแบบค่าห้อง3,000 1,500อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นค่าห้องอย่างเดียวหรือว่ามันมีค่าบริการอื่นด้วยอะไรแบบเนี้ยบางคนเขาก็ยังไม่เข้าใจ
นี่มันแล้วแต่โรงพยาบาลเลยนะเพราะบางโรงพยาบาลนี่คือเขารวมมาให้หมดแล้วในนั้นในก้อนใหญ่เลย
อืม
3,500 คือรวมทั้งเป็นค่าห้องก็คือเป็นค่าห้องค่าหมอนค่าเตียงค่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็บางโรงพยาบาลก็รวมพวกค่าบริการพยาบาลเนี่ยจริงๆแล้วมันจะจัดไปอยู่อีกหมวดหนึ่งค่าอาหารค่าธรรมเนียมโรงพยาบาลเอาง่ายๆเลยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในโรงพยาบาลมันจะรวมค่าห้องเพียวๆอันที่2คือค่าอาหารอันที่3คือค่าบริการโรงพยาบาลเป็นค่าธรรมเนียมโรงพยาบาลแต่ละวันนี้เขาจะคิดค่าธรรมเนียมโรงพยาบาลด้วยเหมือนกับเราเข้าไปหาคุณหมอเนี่ยเข้าไปรับการปรึกษาเนี่ยคือเขาก็คิดค่าธรรมเนียมค่าโรงพยาบาลด้วย
อืม อืม อืม
200 300 500
หมดแล้วดุ้งดุ้งดุ้งไปดิ้งกันเหรอมิ
อืม
โอ้เดี๋ยวค่อยหาขยะไปทิ้งนะ
งั้นเราเอาไปใส่บนนู้นก็ได้
เอาไปใส่ในรถก่อนเดินดีๆนะเดินได้ไหม
ถ้าเดินไม่ได้เอามาฝากไว้ที่หม่ามี้ก็ได้
เอาอีกรอบหนึ่งสรุปอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
ตัวค่าห้องใช่ไหม
อืม
สนใจเรื่องค่าห้องนะ
เข้าใจแล้ว
ครับผม ค่าห้อง <laughs> โรงพยาบาลเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรวมในราคาที่แสดงให้เราเห็นว่าเนี่ยค่าห้องของโรงพยาบาล A มี 2,000 บาทนะถ้าเข้ารับการรักษาเราต้องเตรียมไว้
อืม
2,000 บาทโรงพยาบาล B 2,500 3,500 4,500 อะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะรวมกัน และยิ่งโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยค่าห้องเป็นเหยียบเป็นหมื่นเลยนะครับ
อืม
เป็นหมื่นเลย อันนี้เนี่ยในค่าห้องเนี่ยมันก็ต้องไปแบ่งอีกว่าค่าห้องเนี่ยมันประกอบด้วยอะไร
อืม
ซึ่งเวลาเคลมเนี่ยมันก็เราดูค่าห้องอย่างเดียวไม่ได้นะเราก็ต้องถามว่าค่าห้องเนี่ยเขารวมอะไรบ้าง
อืมเวลาเราวางแผนให้ลูกค้าก็คือเราจะต้องไปเช็คกับค่าห้องที่โรงพยาบาลก่อนใช่ไหมว่ามันรวมกับค่าอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าที่โรงพยาบาลเขาจะมีบอกอยู่ไหม
มาก็กินเลย
ถ้าให้ดีคือเราเช็คก่อนเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะบอกรวมมาเลย
มันก็เหมือนกับเราบริการลูกค้าใช่ไหมว่าเราไปเช็คมาให้เรียบร้อยว่าเออถ้าลูกค้าสะดวก
ว้า
จะเข้าบริการตรงนี้ค่าห้องมันประมาณเท่านี้ มันก็จะเพียงพอกับสถานที่ที่เขาแบบสะดวกเข้ารับบริการใช่ไหม
ปี ปีปี
ใช่ใช่ใช่
ปี
ส่วนใหญ่คนค่อน
มัน
งำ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 
ข้างที่จะแบบว่า สนใจเนอะค่าห้องเพราะว่าบางทีอยากจะเข้ารักษาโรงพยาบาลเนี้ยแต่
งำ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 
กลัวจะค่าห้องเกินหรือว่าอย่างนี้ต้องมีส่วนต่างอะไรประมาณนี้เนาะ
แต่เชื่อไหมว่าค่าห้องส่วนต่างค่าห้องนี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าส่วนต่างค่ารักษาพยาบาล แต่ว่าก็เป็นข้อพิจารณาข้อแรกแล้วกันว่าถ้าเราอยากจะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้เป็นหลักเงี้ย
อืม
เราอาจจะเตรียมค่าห้องไว้อาจจะต่ำกว่านิดหน่อยก็ได้หรือว่าจะสูงกว่านิดหน่อยก็ได้
อืม
เป็นการกะค่ารักษาพยาบาลไว้เบื้องต้นก่อน
นะ ตรงนี้มี
ถ้านั้นเวลาใครสนใจที่จะแบบทำประกันสุขภาพนี้
ตรงนี้มีมดไหม
ก็ต้องเน้นว่าเอ้ยจะสนใจจะไปเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลไหนเพื่อให้เราได้เช็คค่าห้องได้พอดีอะไรอย่างนี้ไป
ตรงนี้มีมดไหม ตรงนี้มีมดไหม
อืมใช่
ไหน
แล้วก็
แบบนั้นก็ได้
จ๊ะ
พอไอ้เรื่องวงเงิน
ไหนจ๊ะตรงนี้มีมดไหมหรอวะ
มีมดครับ
แล้วก็พวกวงเงินรักษาสุขภาพอะไรนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกที่จะ
มีมดมันเนอะ มันกินเม็ดเลย
ไหวตรงไหนอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไง
ดูดิ
จริงๆก็อยากแนะนำให้ ดูค่ารักษาพยาบาลก่อน <laughs> ค่ารักษาพยาบาลก่อนว่า
อืม
ค่ารักษาพยาบาลที่เรากะว่าเนี่ยคิดว่าเรารับการรักษา ประมาณกี่ล้านถึงจะพออะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าคนอยากจะแบบรักษา ดีๆเลยเนี่ยอาจจะต้องเลือกสูงๆอย่างเงี้ยเพราะว่าโรงพยาบาล เขาก็ต้องมีวิทยาการสูงๆใช่ไหม
ตามิงดาเวเดอร์ มันก็ตามิงดาเวเดอร์
ค่ารักษาสูงๆสไปเดอร์ jumping ไหม
อืม <chuckles>
คือ
อ่าแต่เหมือนถ้าค่าผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราสะดวกที่ไหนแล้วเขาก็จะมีการแบบ
นี่ ลูกไป
เหมือนประเมินให้ก่อนใช่ไหมเหมือนครั้งที่แล้วที่เธอไป
ได้ลงมาไหม ได้ลงมาเจ้าไหม
เข้าโรงพยาบาลเขาก็ประเมินให้ก่อนไหม
อัพ ถา
อืมใช่ อันนั้นเขาเรียกว่า
นี่ ได้ลงมาไหมอ่ะมี
pre-authorize
อ๋อ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ค่าห้องแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นค่า
ไม่เข้า
ป๊าป๊าก้าป๊าก้า
รักษา
ครับ
ว่าได้ลงมาไหม
อะไรนะครับ
ลูกลงไปลูกมันสูงไหมล่ะ
สูงไหม
คุยเรื่องอื่น มีเรื่องอะไรอีก
มันมีก็ทำให้หน่อย จับ
จับจับลงเหรอ ลงไปไหนลูกลงไปไหนครับ
ตรงนี้มันมีรถไง ตรงนี้ดีกว่าแล้วกินหมดหรือยังอ่ะ อุ้ย อุ้ยชิคกยุยนั่งไหมนั่งกับมีไหม นั่งกับมีตรงนี้ไหม
<laughs> เอาเมื่อกี้ยังคุยค้างเรื่องอะไรค่าห้องใช่ไหมค่าห้องที่ คุยกันว่ามันมีอะไรบ้างมีค่าห้อง ค่าอาหาร
อืม
ค่าธรรมเนียมโรงพยาบาล
อืม
และอันสุดท้ายจะเป็น
มันมีจ้าลูกหนูแล้ว
ไม่รู้ว่า
เนื้อเวียนหัว <chuckles>
อันสุดท้ายก็จะเป็นตัวค่าบริการพยาบาล
อืม
ซึ่งค่า ตัวค่าบริการโรงพยาบาลค่าบริการพยาบาลเนี่ย
ให้ป๊าช่วยป๊าคุยให้ป๊าคุยเสร็จก่อนได้ไหม
ชวนไหม
แป๊บนึง
ยูทำไหม
จับเลย
นั่นแหละป๊าใช้ก่อน
เอาใช้แป๊บนึงนะครับ
กำลังคุยกับมามี่อยู่
ตัวค่าบริการ พยาบาลก็คือ ในทางประกันสุขภาพเนี่ยเขาจะเอาไปรวมกับค่ารักษาพยาบาล ก็ไม่ได้อยู่ในหมวดค่าห้องนะก็จะอยู่ในหมวดที่2คือค่ารักษาพยาบาล เพราะฉะนั้นถ้าเรามีค่ารักษาพยาบาลน้อยเนี่ย ก็ต้องคิดไว้ด้วยว่าเรา มีเพียงพอกับค่าบริการพยาบาลที่เขาชาร์จมาหรือเปล่า ถ้าดีเราก็เช็คดูก่อนว่าเรามีเท่าไหร่แล้วแล้วต้องการเพิ่มอีกเท่าไหร่ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะแต่ว่าเราเอามาคุยกันรายละเอียดเนี่ยก็อยากจะให้ มาคุยกันก่อนโอเค
แล้วเธอคิดว่าประกันสุขภาพมันสำคัญไหม
ไม่สำคัญเราจะมาทำ <laughs> แทน
<laughs> หรือว่าเราอยู่ในวังวนของความที่แบบเรามองว่ามันสำคัญไง
อ๋อ จะถามงี้เราก็ต้องตอบว่าอยู่ในวังวน <laughs> ผมว่าสำคัญ
แต่ว่าเราว่ามันก็พอดูอยู่ไปอยู่ไปแล้วมันรู้สึกว่ามันสำคัญขึ้นทุกวันอ่ะหรือว่ามันเป็นช่วงอายุ ที่แบบเฮ้ยเริ่มเห็นคนป่วยแล้วเฮ้ยเริ่มเห็นคนแบบ
ดู
ไม่สบายเยอะขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเห็นคนแบบ เริ่มเห็นโรงพยาบาลที่น่าสนใจที่จะเข้าไปรับการรักษานึกออกไหม เริ่มแบบเริ่มเลือก ขอคุยก่อน เหมือนเริ่มเลือกได้ว่าเฮ้ยเราอยากไปรักษาที่นี่อะไรแบบเนี้ย
มา
นั่งแบบนี้ไหม อ๋อจุย
คือหลายคนนะเขารู้ตัวตั้งแต่เขาทำงานวันแรก
เธอเหรอ
ไม่ใช่
มาถึง
รู้ตัวว่าเขานี่ต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่วันทำงานวันแรก หลายคนเนี่ยก็จะเช็คเลยว่าทำงานวันแรกปุ๊บมีสวัสดิการอะไรบ้างเลยนะ เช็คเลยว่าการที่ออกมารับผิดชอบตัวเองแล้วนะไม่ได้รับเงินจากพ่อแม่แล้วเงี้ย เข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยเขาต้องรู้เลยว่าเขาได้รับสวัสดิการอะไรบ้างจากที่ทำงาน แล้วเขาต้องวางแผนการเก็บเงินยังไง มันมีอย่างนั้นเลย
คนแบบนี้อายุเท่าไหร่เหรอ อยากรู้
23 ก็มี23ก็มีตอนทำงานแบบคิดเนี่ยทำไมถึงกังวลขนาดนั้นนะตอนนั้นนะทำไมถึงกังวลขนาดนั้นแต่ว่าพอมาตอนนี้ก็เฮ้ยเขาวางแผนดี
เออ
อันนี้มันหนูเนย
ใช่ครับ
บอกว่าลงบัส
วางแผนเร็วก็
วางแผนเร็วก็ดี
มีโอกาสเนาะมีโอกาส
กินไม่มี
กินไม่ได้ลูก มันคือลูกสนนะแล้วมันเหยียบก็เจ็บด้วยนั้นอ่ะ
อันนี้อะไรมี
ลูกสนครับ
อันนี้
อ๋อนั่นเหรอ
อ๋อคำว่าโอกาสนี่ก็คือโอกาสที่จะดูแลคุ้มครองครบทุกโรคในตอนที่สุขภาพยังดีอยู่ถ้าวางแผนเร็วในช่วงที่แบบยังไม่ได้เป็นอะไรไหมถึงแม้ว่าบางคนจะรู้สึกว่าจ่ายทิ้งนะ
ดีกว่าเขาไปต้องไปขอเงินที่บ้านมาหรือเปล่าต้องไปเอาเงินที่บ้านให้ที่บ้านขายบ้านขายรถคือหลายคนคิดได้อย่างนั้นเลยนะ
ไปอ่านเจอในเพจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาบอกว่า
ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เขาบอกว่าเนี่ยคือทำประกันเนี่ยแล้วจ่ายทิ้งแล้วรู้สึกว่าคนที่ได้ประโยชน์อ่ะคือบริษัทประกัน แล้วก็แบบก็เลยมองว่ามันจริงหรือเปล่าก็มีคนเข้ามาบอกว่าเคลมครั้งเดียวก็ 200,000 แล้วอะไรอย่างเงี้ยปีหนึ่งจ่ายแค่ 25,000 แต่เคลมครั้งหนึ่งก็ 200,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็อันนั้นคือคนที่แบบยังไม่ติดโคเพย์ไงใช่ไหม ถ้า 200,000 กับ 25,000 เนี่ยมันก็ พูดถึงมันก็เข้าเงื่อนไขใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราเคลมแบบนั้นอะใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าเราต้องเคลมบ่อยนะถ้าเคลมบ่อยเกินตั้งแต่3ครั้งขึ้นไปติดโคเพย์
แต่ว่าคนที่ซื้อก่อนก็โชคดีถูกไหมยังไม่ได้มีสลักหลังว่ามีโคเพย์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอ้ยมีสัญญาโคเพย์
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ กิ่งไม้ใช่ไหมครับ
กิ่งสนนั่นนะกิ่งสน
ยิ่งถ้าเขาได้สัญญาประกันสุขภาพที่เป็น New Health Standard ตัวนั้นเนี่ย คือบริษัทก็จะการันตีว่าเขาจะต่ออายุ สัญญาประกันสุขภาพ ต่อไปเรื่อยๆทุกปีให้
อ๋อ
เดี๋ยวนั้น New Health Standard แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่ New Health Standard ก็ยังไม่มีข้อกำหนดนี้ขึ้นมา ก็สามารถยกเลิกมีสิทธิ์ยกเลิกได้แต่ว่าก็ต้อง
กลับไปย้อนดูสัญญากรมธรรม์ของตัวเองที่ตัวเองมีอยู่เนาะ
ใช่
ว่าตอนว่าอยู่ในไหนแล้วก็ มีอะไรเขียนไว้บ้างตอนนี้ AIA นี่มี co-payment บ้างไหม
เขียนว่า 0% เห็นว่าอย่างนั้น
ในกรมธรรม์ใช่ไหมเขียนยัง 0% อยู่
ใช่แต่ว่าพอเนี่ยวันที่20เนี่ยก็จะไป20มีนานะ20มีนา2568นี้ก็จะมีตัว สัญญา co-pay ที่ใช้กันทุกบริษัท
ก็คือร่วมมีส่วนร่วมจ่ายถ้าตรงเงื่อนไขในปีถัดไป
ใช่ครับ
อย่างนี้นี่เอง ทำอะไรน่ะ
วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ชิวๆ
เดี๋ยวค่อยถามใหม่นะยังมีเรื่องที่อยากรู้อีก
ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยน้องฟิน
น้องฟินบ๊ายบายบ๊ายบายทางนู้นบ๊ายบายบ๊ายบายใครนะ
การจัดสรรแบบนี้ช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลทั้งความมั่นคงและความสุขในการใช้ชีวิตครับถ้าเราพร้อมที่จะเริ่มวางแผนแบบมืออาชีพและต้องการรับคำปรึกษาในการวางแผนการเงินอย่าลืมติดต่อมาหาเรานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับหากมีข้อสงสัยมีความคิดเห็นยังไงหรือมีเคล็ดลับดีๆอยากมาแบ่งปันกันสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับขอขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวางแผนวันนี้เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงและมรดกที่ยั่งยืนสวัสดีครับ